สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาแซ่บนัวกับครัวบ้าน Tik เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ Tik จะพาทุกคนมาทำเมนูนึ่งไก่แบบมีน้ำซุปกินด้วยกันค่ะ ไปรับชมวิธีทำพร้อมกันกับ Tik ได้เลยค่ะ Hello everyone, today I would like to present how to cook steamed chicken with soup. Let's cooking together. ก่อนอื่นเราไปดูหน้าตาของวัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้กันก่อนค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้าง วัตถุดิบก็จะมีไก่ วันนี้ Tik จะสับให้เป็นชิ้นใหญ่หน่อยค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องแกง ซึ่งประกอบไปด้วยกระเทียม รากผักชี พริกไทย และพริกสดตำรวมกัน เราก็จะมีใบมะกรูด ตะไคร้ ต้นผักชี เอาไว้โรยสำหรับเพิ่มกลิ่นหอมค่ะ เมื่อเตรียมวัตถุดิบพร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ Tik จะใส่ไก่ลงไปในหม้อ แล้วก็ตามด้วยเครื่องแกง หลังจากนั้นคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนต่อไป Tik จะปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาว เกลือ และผงปรุงรส และทำการคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดี หลังจากนั้นจะเติมน้ำเปล่าให้พอท่วมไก่ค่ะ ตามด้วยการใส่เครื่องสมุนไพรต่างๆ เพื่อเพิ่มความหอม ก็จะมีต้นผักชี ตะไคร้หั่นท่อน แล้วก็ใบมะกรูดฉีก หลังจากนั้น Tik จะทำการปิดฝาหม้อไว้รอให้น้ำเดือด แล้วเรามาดูพร้อมกันหลังจากน้ำเดือดแล้วค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดดีแล้ว Tik ก็จะเปิดฝาหม้อเพื่อทำการพลิกไก่ เพื่อให้ไก่สุกทั่วถึงกันทุกด้านค่ะ หลังจากนั้น Tik ก็จะทำการปิดฝาหม้อ และตุ๋นต่อไปด้วยไฟอ่อนอีกประมาณ 30 นาทีค่ะ เวลาผ่านไปประมาณ 30 นาที เราก็จะได้ไก่ที่มีความนุ่มและสุกโดยทั่วถึงกันแล้วค่ะ หลังจากนี้เราก็มาทำการตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ การนึ่งไก่ในหม้อแบบนี้จะทำให้ได้ซดน้ำซุปร้อนๆ ยิ่งกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ ก็เป็นอะไรที่อร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการรับประทานนึ่งไก่ ก็ลองดัดแปลงนำวิธีนี้ไปทำทานกันดูได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ Tik ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. Please subscribe. Have a nice day. Take care.